สวัสดีครับผมพบกับผมช่องเทศสเปิร์ม channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม raycity Rebirth นะครับ ตอนนี้ก็ตี 3เป็นที่เรียบร้อยนะ เรามาทำคลิปกันก่อน ก่อนหน้านี้ผมไปรับเคสนี้มานะครับ แล้วก็ ผมก็ได้ ตัวนี้มาเรียบร้อยนะครับ ก็คือ เราไปรับหน้ากิจกรรมได้เลยนะครับ อยู่หน้าเว็บนะ login ID เข้าไปนะครับ แล้วก็เหมือนเราเติมเงินนะครับ ประมาณนั้นใช้สิทธิ์ เดี๋ยวผมมาบอกวิธีการขึ้นไปนะครับ อันดับแรกเนาะ ให้เราแนบนะครับ แล้วก็กด ยกล้อหน้านะครับ ยกล้อหน้าเหมือนเราพุ่งนั่นแหละ พุ่งกด2ครั้งใช่ปะ2ครั้ง ให้เรากดเป็นจังหวะนะครับ กดเรื่อยๆนะครับ กดเรื่อยๆนะ มันก็จะขึ้นนะครับ ประมาณนี้ โอเคเนาะ ค่อยๆประคองดีๆนะของเราก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่ไม่เป็นนะครับ นี่นะ ผมก็ขึ้นมาได้เรียบร้อยเนาะ คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็เราก็จะได้ของนะครับที่เขาแจกนะครับ ก็จะเป็นพวกคูณนะครับ แล้วก็ ยางนะครับ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ เป็นพวก full buff นะครับ แล้วก็เป็นทาว แล้วก็เป็นโกนะครับ golden key นะครับ ตัวนี้ก็ผม test รอบเดียวก็ผ่านเลยนะ โอเค เรามาส่งเคสกันนะครับ ก็คลิกย้ำๆนะครับ คลิกเป็นจังหวะก็คือ 1 2 1 2 นะครับ ประมาณนี้ เอา ก็เดี๋ยวเราเอาเป็นท่อไม่เอาเนาะ ท่อเรามีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเอาเป็นคาวแล้วกันนะครับ ก็มันบวก Max RPM นะครับ บวก 100 เลยนะ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ช่องเก็บของเต็มอีกนะครับ เดี๋ยวนะ ผมโยนทิ้งแล้วกันนะครับ ก็เป็นกองเปล่านะ มันไม่ได้ใช้อยู่ละ เดี๋ยวเราเอาเป็นคาวนะครับ เอ้ย ยังเต็มอีกเหรอ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่ทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไปเลย เราอย่าไปสนใจนะ แล้วก็กดรับนะครับ ไม่พอหนึ่ง อ้าว มัน7ชิ้นนี่หว่า ผมก็ว่าอยู่ มางงๆตอนตี 3นะครับ ตอนตี 3จะตี 4เรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้ เซตมันมาเป็นที่เรียบร้อย ตัวนี้ก็ใช้ได้ถึงนะครับ หลังจากรับเคสเรียบร้อยนะ ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่ 19 นะครับ เป็นที่เรียบร้อย ก็ใช้ได้ไม่กี่วันเนาะ มันก็มีระยะเวลาของมันนะครับ แล้วมาลองใส่เซตดูนะครับ ขอใส่เซตก่อนนะ ก็โอเคเนาะ ก็เราก็ใส่ล้อเล็กนะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียนฟิล์มนะครับ ป้ายทะเบียน แล้วก็ลายนะครับ ก็คุณสมบัติเราขาดอะไรอีก ครบละ ถูกปะ ถอดออกนะครับ เดี๋ยวผมลองถอดป้ายนะ เอาผมเต็มแล้วนี่หว่า ผม ลืมใส่อะไรหรือเปล่า ก็ครบนะครับ แต่ว่าโบนัสทำไม อ๋อ ไอ้นี่ก็น่าจะรับได้เรื่อยๆป่ะ รับได้เรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเรามี event gift box นะครับ ก็คือเขาน่าจะมาเรื่อยๆนะครับ กิจกรรมตามระยะ อ๋อ ล้อนะครับ ที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ผมก็ว่า ใส่ไป เซตก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นล้อไฟ เดี๋ยวเราไปลอง boost กันเลยนะ ไอ้นี่มารีวิวเซตแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูรอบข้างนะครับ ล้อก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็เข้ากับ ก็สวยดีนะครับ ก็ถือว่าถ้ามันเป็นของแจกฟรีเนาะ ถ้ามันไม่ จำกัดระยะเวลาก็ว่าก็ น่าจะเป็นเซตที่ติดตลาดนะครับ ก็คืนนี้เรามาลอง boost กันเล่นเนาะว่า boost มันจะแสดงผลไหมครับดีนะครับ boost ยกล้อนะครับ ก็คือยกล้อเนาะ เมื่อกี้ยกล้อไปเรียบร้อย แล้วเวลา boost นะครับ มันก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ก็ถือว่า โอเคใช้ได้นะครับ แล้วก็มาดูส่วน ที่ผมได้มาตัวนี้มีระยะเวลาเหมือนกันนะครับ ก็เราใส่แค่ตัวนี้เมื่อกี้เราวิ่งเท่าไหร่ 312 นะครับ12 เนาะ พอเราใส่เซตตัวน้องวัวเข้าไปนะครับ ก็บูทขึ้นปะ บูทตกนะครับ ไม่ต้องใช้เนาะ ใช้น่าจะเอาท่อดีกว่านะครับ ท่ออาจจะดีกว่า โอเค แต่ว่านี่มันก็สวยดีแหละ ถ้าเราติดแต่ง2เข้าไปก็จบนะครับ แต่ง2เข้าไปเห็นเอ้ย คือย่างเอาเลย สวยสวยนะครับ สวย ถือว่าสวย เหมือนหมูย่างเลยนะครับ ก็โอเคอะถือว่า เซตฟรีเนาะ เดี๋ยวมันก็หมดเวลานะครับ ก็นี่แหละ มันก็แสดงผลนะครับ ยังแสดงผลอยู่ ก็ถือว่าดีระดับหนึ่งนะครับ ก็เซตฟรีมารับกันได้นะครับ ก่อนที่จะหมดกิจกรรมเนาะ มันก็ดีตรงที่ว่าเราได้ full buff ด้วยนะครับ แล้วก็ 30% ที่ขาดไปไม่ได้ คูณ 2 คนนะครับ แล้วก็ คูณ 2.5 ใบเท้าผมได้มา 10 ใบพอดี เนี่ย นี่นะ ไอ้นี่ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ ใครที่คิดจะเอาไปขายเนาะ ก็ขายไม่ได้ มันดีตรงที่ว่าได้ อันนี้นะครับ Golden Key นะครับ ดี ไอ้ส่วนแคปเนี่ยผมยังขายไม่ออกนะครับ แล้วก็ยางนะครับ มันก็จะมีเทคนิคนะครับ ถ้าเราอยากจะใช้ยางเนาะ ให้เราซื้อยางหรือเอาของเพื่อนมาก็ได้ครับ ที่มันพังเนาะ เราก็เอามาปุ๊บเราก็เดวยางคืนนะครับ ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแนะนำเทคนิคดีๆนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่านะครับ ที่ขึ้นไปยังไม่ได้เนาะ ไปขึ้นเหลี่ยมผมที่ผมพาไป ขึ้นเมื่อกี้แหละ ก็ ขึ้นง่ายเนาะ ผมรอบเดียวผมก็ผ่านละ ถ้าไปเหลี่ยมอื่นนะครับ เดี๋ยวผมไปลองให้ดูแล้วกันอีกรอบหนึ่งเนาะ เหลี่ยมอื่นนะครับ มันจะขึ้นยากนิดนึง ผมก็ได้เหลี่ยมมาจากตัวนี้แหละ เหลี่ยมอื่น เอาเหลี่ยมอื่นก็ได้ เหลี่ยมนี้ก็ได้นะครับ เหลี่ยมข้างหน้าเนาะ นี่นะ เหลี่ยมข้างหน้าตรงนี้ ที่ถ้าเราจะขึ้นใช่ไหมครับ สมมุติยกล้อขึ้น มันก็ขึ้นได้นะครับ มันก็ขึ้นได้ เห็นปะมันก็ขึ้นได้อยู่นะ แล้วก็ค่อยๆไปนะครับ ไม่ต้องรีบ กดเป็นจังหวะนะครับ มันเหมือนจะไม่เกาะนะครับ ถ้าเรากดไม่เป็นจังหวะ มันจะไม่เกาะนะครับ กดย้ำๆไปเลยแล้วกัน เนี่ย ถ้ากดย้ำๆมันก็จะเปลือง SP ครับ เห็นไหมมันจะขึ้นไม่ได้ มันต้องมี โดยเฉพาะมันต้องมีเหลี่ยมนะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมตรงนี้พอดีนะ ตรงไหนอะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะรีบลงคลิปให้ก็คือวันนี้แหละ โอเคเนาะ เดี๋ยว SP ผม100แล้วกันนะ ถือว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ไปเลยแล้วกัน นี่นะครับ อ้าวไม่เกาะเหมือนกัน <laughs> ตรงนี้ปะเมื่อกี้ตรงแถวๆนี้แหละ อยู่ด้านหลังนี่แหละ มันจะขึ้นง่ายนะครับ มันจะขึ้นช่วงนี้นะครับ ตรงนี้แหละ ตรงนี้ ตรงเหลี่ยมตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นได้พอดี เราขึ้นมาได้เรียบร้อย คลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปหน้าก็คงเป็นสอนวิ่งโกดนะครับผม เห็นคนขอมาเยอะเนาะ เดี๋ยวผมไปละคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม ฝันดีครับ ผมนอนแล้ว เดี๋ยวค่อยจะตัดคลิปตอนเช้าครับ